ครับ คลิปนี้มาดูอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ เรามาจากวังม่วงนะครับในแยกต้นแคนะครับ มวกเหล็กนี่เป็นดินแดน เชื่อมต่อระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของดงพญาเย็นหรือดงพญาไฟ สมัยก่อนก็เป็นป่า ดิบหนาทึบ ไข้ป่าเยอะนะครับ มวกเหล็กก็จะมา มีคนรู้จักจากการเลี้ยงวัวนมนะครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็ เจ้าเฟรเดริกเดนมาร์กก็มา ก่อตั้งอสคนะครับ องค์การส่งเสริมโคนมแห่งประเทศไทย ก็ที่อำเภอมวกเหล็กเป็นที่แรกนะครับ ก็การเลี้ยงวัวนมก็เจริญนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ ทั้งทั่วประเทศก็หก หนึ่งหมื่นหกพัน ฟาร์มแล้วครับ นมก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ตันต่อ วันนะครับ ก็ ลดการนำเข้าได้ ตอนนี้มวกเหล็กพัฒนาแล้วครับ เป็นชุมทางรถไฟ เห็นข้างบน ไหมครับ บนนั้นก็เป็นสะพานรถไฟ นี่คือตัวเมืองนะครับ การเลี้ยงวัวนมมันมีข้อดีก็คือ ได้รายได้ทุกเดือนนะครับ เป็นไม่เงินเดือนนะครับ ทั้งปีนะครับ มันจะมีช่วงที่รายได้น้อยหน่อยคือช่วงหน้าฝนนะครับ นี่วัวจะคลอดน้อยลงแล้วก็ วัวจะคลอดมานานลมรีดได้น้อยนะครับ เวลาผ่านส่วนงานราชการนะครับ เทศบาลตำบลมวกเหล็ก สำนักงานที่ดิน ที่ว่าการอำเภอมวกเหล็กตรงนี้นะครับ สถานีตำรวจภูธรมวกเหล็ก ข้างบนนั่นก็คือสะพานรถไฟข้าม อำเภอมวกเหล็กนะครับ เป็นสูงเหมือนกันครับ ห้าสิบ เมตร สูงสุดคือ ห้าสิบ เมตรจากพื้นดินนะครับ นั่นแหละครับไม่ใช่ทางด่วนนะครับ สะพานรถไฟนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ไปผิดหูผิดตาครับ ยาวนะครับไปถึงนู่นนะกลางลงนะครับ ตอนนี้เริ่มเข้าตลาด มวกเหล็กแล้วครับ ชุมชนศาลเจ้าพ่อมวกเหล็กอ๋อตรงนี้เป็นชุมชนศาลเจ้าพ่อมวกเหล็ก ขวาทางเข้าตลาดนะครับ ขวานี่ครับ เป็นซอยซอยไปนะครับ ชุมชนใหญ่ครับมวกเหล็ก เศรษฐกิจดีครับสมัยก่อนก็ได้วัวนมนี่แหละครับ จุดใจกลางมวกเหล็กคือหอนาฬิกาข้างหน้านี่แหละครับ เป็นวงเวียน อ๋อนาฬิกามวกเหล็ก อันนี้ก็มีตลาดหอราชการก็มีตลาดใหญ่นะครับ ในตลาดมาก็เป็นตลาดนัดนะครับโอ้ตอนนี้คึกคักมากครับมวกเหล็กตลาดนัด ทีนี้ก็มาถึง จุดสำคัญมวกเหล็กก็คือมวกเหล็กคาวบอยซิตี้อันนี้ไม่รู้ของใครทำนะครับ เป็นเมืองคาวบอยนะครับตรงนี้ ทำสไตล์เมืองคาวบอย แล้วก็มาจุดสำคัญของมวกเหล็กก็คืออสคองค์การส่งเสริมโคนมแห่งประเทศไทยตรงนี้นะครับ นี่ครับอสค หน่วยงานที่ส่งเสริมการเลี้ยงโคนมทั่วประเทศไทย มวกเหล็กก็จบเป็นแค่นี้นะครับ